ปกติเนี่ยเขาบ่มีลูกบ่มีเต้าดอก เขาหาซื้อหมาน้อยผมมาเลี้ยง
เนี่ย ลูกกูอีกแล้ว
เอาสิซะ
อีสันดานเอ้ย กูสิลงละมื้ออื่นหั่นน่ะ เอาแต่มุกกูไปเว้าจังเสียกูยัง
มา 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 เอาไปซ้ำนี่
มาแต่แม่เขายังล้างมุกอยู่หั่นนะ
เอาไป เออ เอา มันก็ติดถามเลยนี่โดนเติมเนาะ
แม่อยากถามที่คุณซื้อมากินผู้เดียวสิขึ้นหาเสียมื้อนี้
ไปเอาไป
หยุด นี่กับมุกกู เอาพวกเราจะถึง อีเหี้ย จะหายใจใส่คอ
มันเป็นอย่างน้ำ
ยายสิค่อยแข็ง
โอ้ยเนาะ มึงสิเข้าไปง่ายบ่ ห่วย กูสวนอีหลีได้บาดนี่